เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับโค้ชอยู่กับโค้ชช็อกโกแลตครับโอ้โหนี่เลยเลยต่อสวัสดีครับโค้ชช็อกวันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาโครงการ BEM Care สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Say Goodbye to Office Syndrome
โอ้โห
ใครที่มีปัญหา Office Syndrome นะครับ โครงการนี้ดีมาก ๆ เลย
ครับงั้นเนี่ยโค้ชรู้สึกปวดไปหมดเลยปวดข้อปวดบ่าปวดไหล่ทำไงดีครับอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้ต้องมา train ส่วนตัวกับผมแล้วล่ะครับ
อ้าว
ผมรับ train อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตามยิมบ้านคอนโดได้หมดเลยครับ
ขายของเลยได้เลยครับนั้นใครสนใจนะครับอยากจะมีเทรนเนอร์หล่อๆนะครับคอยช่วยทำให้เราเนี่ยมีพลังในการออกกำลังกายแล้วก็มีรูปร่างที่ดีต้องติดต่อมาที่โค้ชช็อคเลยครับพร้อมไหมที่เราจะต้องไป train พี่ๆน้องๆแล้ว
พร้อมมากเลยครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเย้
ไปลุยกันเลยวู
ใครต้อนนี้ปวดไหล่ปวดแขนปวดขาปวดหลังบ้างยกมืออ้าวนี่เลยวันนี้เรามีโค้ชช็อคของเราครับซึ่งโค้ชช็อกโกแลตของเราครับเป็นเทรนเนอร์ชื่อดังสุดหล่อดาว TikTok ครับตรงนี้จะมาบอกว่าวิธีในการแก้ไขปัญหาออฟฟิศซินโดรมทำยังไงกันบ้างไปเจอโค้ชช็อคกันเลยครับกับโค้ชช็อคครับเย้